นะคะเราไม่ยอมที่จะเปิดรับมันเราก็เบนหนีมาทางธรรมมาบันทึกบุญมาภาวนาต่อให้ สงบหรือไม่สงบก็ตาม เขาบอกว่ามันเห็นความแตกต่างของ ทางโลกและทางธรรมได้ชัดมากเลยเนี่ยค่ะคนที่ปฏิบัติได้ที่ฉันน่าดีใจกับเขามากเลยคือเขาเหมือนเขาอยากรู้ว่ามันจริงไหมเขาก็เลยเอาไปลองทำดูนะคะในสิ่งที่ดิฉันเล่าอะนะคะ ให้ไปลองทำดูนะคะใครแบบยิ่งมีความทุกข์มากๆเนี่ยแบบ เบนไม่เป็นเลยเนี่ยดิฉันรู้สึกสงสารมากเลยนะ รู้สึกว่า ปัญหาเนี้ยออกไปเดี๋ยวอันใหม่ก็เข้ามาเนาะ เมื่อฝึกไปนานๆเนี่ยหลวงตาท่านบอกว่าเราจะแยกแยะพลังงานได้ที่เราบอกนั่นแหละค่ะคือ เรารู้แหละเรารู้เราเห็นคือบางทีเราเลี่ยงไม่ได้อะเรารู้เราเห็นเราสัมผัสเนี่ย ว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานที่ดีไหมหรือพลังงานที่ไม่ดี การพูดคุยการอะไรอย่างเงี้ยล่ะค่ะบางทีเราอยู่ในภาวะนั้นแบบ ประจวบเหมาะมากเลย เราไม่ถ้าเราเบนเป็นเราเนี่ยจะไม่ฟังเลยสิ่งที่เขาคุยนะสิ่งที่ไม่ดีนะเราจะไม่ไปเข้าร่วมไปแจมเลยเพราะว่าเมื่อเราร่วมแจมปุ๊บกระโดดเข้าไปเลยวงปุ๊บเนี่ย ถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่จริงเราเนี่ยบาปเต็มๆเลยบาปทั้งกายวาจาใจแหละ แต่ถ้าเรา อยู่ในวงนั้นเราเลี่ยงไม่ได้เนี่ยเราเอาใจเราไปภาวนาค่ะเราไม่ เอาจิตเราไปจับในสิ่งที่เขาพูดคือไม่อยากรู้ไม่อยากเห็นไม่อยากเข้าไปร่วมกลุ่มเพราะว่าสิ่งที่เขาพูดน่ะก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง ถ้ายิ่งไม่จริงเนี่ยเราไปร่วมแจมเนี่ยยิ่งจะบาปหนักฉะนั้นเนี่ย เวลาอยู่ในภาวะแบบเนี้ยก็เนี่ยค่ะเบนกระแสไปเนาะเนี่ย แยก จิตมันจะเป็นตัวรู้มันจะ รู้เลยว่า มันจะคิดเองนะคะว่าสิ่งที่พวกเธอพูดเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงเป็นสิ่งที่แบบ ใส่คล้ายน่ะมันจะดูออกต่อให้เห็นข่าวเห็นอะไรก็ตามมันจะมีความรู้สึกว่าเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงนี่เป็นสิ่งที่แบบ เมคขึ้นมาสร้างขึ้นมาเองเป็นสิ่งที่แบบ เป็นความเท็จนะเอาง่ายๆ คือมัน จะบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือจิตเรามีความแม่นยำในการจับคลื่นได้มากขึ้นว่าใครพูดจริงใครพูดเท็จใครบริสุทธิ์ใจใครไม่บริสุทธิ์ใจอะไรเงี้ยค่ะมันจะเป็น เซนส์นะเอาง่ายๆมันจะเป็นเซนส์ของเราแหละเซนส์ที่แม่นขึ้นเพราะว่าเมื่อจิตเราบริสุทธิ์เนี่ยเมื่อจิตเราแบบ ไม่ค่อยติดทางโลกเนี่ยจิตเราจะมองอะไรตามความเป็นจริงมากขึ้นมันจะ ปลงเอาง่ายๆปลงอะไร ไม่ยึดติดนะไม่ยึดติดกับสิ่งที่เข้ามากระทบนะคะคือจะมองแล้วก็เข้าใจว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้อ๋อมันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ มันจะเข้าใจว่า มันจะเข้าใจว่าเราเกิดมาเนี่ยเราเนี่ยใช้ร่างกายสังขารนี้เพื่อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสะสมบุญเฉยๆเราไม่ได้แบบมาอยู่ที่นี่ตลอด กาลเราจะวันหนึ่งเราก็ต้องลาโลกไปมันจะคิดไปแบบนี้ค่ะคือทำไปปฏิบัติไปนานๆมันจะออกแนวคิดมาแบบนี้นะ ไปสังเกตดูนะคะ ถ้าใครปฏิบัติอยู่เนาะไปสังเกตดูเนาะมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามแต่ความละเอียด ของจิตที่เราปฏิบัติเพียรปฏิบัติทุกวันเนาะ โอเค Dead air ค่ะ โอเคจะเล่าเรื่องโรมาเนียให้ฟังค่ะ ไอ้พอดีเมื่อวานเนี่ยมีสองคนเนาะเขียนมานะบอกว่าคุณน้าเนี่ยเล่าเรื่อง มันเป็น เสาสามเหลี่ยมที่เขาไปเจอที่รัฐยูทาห์นะ ตอนที่เขาเจอเนี่ยเขาบอกว่า เขาใช้เฮลิคอปเตอร์นะคะบินสำรวจจำนวนกวางที่เขาใหญ่ จำนวนกวางอะค่ะ ที่มันน่าจะเป็น มันเป็นพื้นที่ทะเลทรายนะคะเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ทะเลทรายของยูทาห์ที่อเมริกานะคะ และทีเนี้ยเขาบอกว่า ตอนที่เขาบินสำรวจอยู่เนี่ยเขาไปเห็นเสาเป็น ที่ดิฉันดูทำไมขาวไม่เหมือนกันไม่รู้เป็นเสา สีเงินนะคะเป็นเสาสีเงินและทีเนี้ย มันสูงประมาณ3เดี๋ยวนะคะประมาณ3เมตรสูงประมาณ3เมตรค่ะ และทีเนี้ย เขาก็เลยจากการที่เขาเห็นจากการที่เขาบินสำรวจแล้วเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่ง หลังจากที่เห็นแล้วแกก็เดินเท้าเข้าไปดู วันที่เขาบอกว่าหลังจากที่เห็นประมาณ10วันเนี่ยมันหายไปมาดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเสาตรงนั้นมันหายไป มันจะตั้งอยู่ระหว่างหิน2ก้อนที่ใหญ่มากเลยเนี่ย มันหายไปวันที่28พฤศจิกา และ ตอนที่เขาเห็นเนี่ยบางคนเขาสันนิษฐานว่าเป็นฝีมือเอเลี่ยนที่มาติดเสาสัญญาณ ในโลกมนุษย์เพื่อรับสัญญาณนั้นกลับไปยังที่ที่เขาอยู่ โลกที่เขาอยู่ และทีเนี้ยวันที่28มันมาโผล่ที่โรเมเนีย ตรงที่มันมาโผล่เนี่ยค่ะ ตรงที่มันมาโผล่เนี่ยมันเป็นเขตของโบราณสถานนะคะแต่ว่าเป็นของบุคคลน่ะเป็นของส่วนบุคคลน่ะแต่ว่าอยู่ในการดูแลของ เขาเรียกอะไร วัดเหมือนกระทรวงวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาดูแลอยู่ในเขตตรงนั้นและมันเป็นเขาที่สูงและทีเนี้ย อีกเขาด้านหนึ่งตรงที่มันมาตั้งเนี่ยมันเป็น เขาบอกว่ามันคล้ายๆเสาที่หายมาจากยูทาห์น่ะแต่มันมาตั้งที่เนินเขาโรมาเนียตรงนี้ได้ไง อีกฝั่งหนึ่งมันเป็นสามเหลี่ยมตรงที่เขามาตั้งเป็นสามเหลี่ยมและตรง แผ่นเหล็กนะคะมันจะเป็นวงกลมแบบ วงกลมแล้วซ้อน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 กันมาแบบจนครึ่งเสานะคะดิฉันดูแล้วในภาพ และทีเนี้ย มันจะเป็นสามเหลี่ยมเนาะสามเหลี่ยมอีกเหลี่ยมด้านหนึ่งมันจะชี้ไปทางเขาศักดิ์สิทธิ์ของโรมาเนียเขาศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคือคนโรมาเนียเขานับถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าดิฉันยังไม่ได้ไปสถานที่จริงนะเพราะว่ามันอยู่ทางภาคเหนือดิฉันอยู่ภาคกลางก็เลยคิดว่าถ้ายังไม่มีใครถอดออกดิฉันก็จะไปดูเหมือนกัน และทีเนี้ยเขาบอกว่าตรงเนี้ยตรงที่มันมาตั้งเนี่ยมันอยู่ในเขตของ โบราณวัตถุโบราณ เขาเรียกว่าไม่ใช่วัตถุโบราณ อนุคล้ายๆอนุสถานเก่าอะไร เดี๋ยวนะคะดิฉันก็จำไม่ได้มันเรียกอะไร มันเป็น อนุสรณ์สถานหรือเปล่าคะเขาเรียกอนุสรณ์สถานหรือเปล่าที่บ้านเราแบบ เป็นโบราณสถานเป็นอนุสรณ์สถานทางประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ ในเมืองเพียทราเนียมนะคะเมืองเพียทราเนียม ซึ่งถูกทำลายโดยชาวโรมันในช่วงคริสตศตวรรษที่2ค่ะแต่ว่ามันยังเหลือซากกำแพงอยู่เนี่ยตรงเสาที่มาตั้งเนี่ยมันก็จะเป็นเขตนั่นแหละเขตของที่ดิฉันเล่ามาเนี่ยว่าเป็นอนุสรณ์สถานเนี่ย ชาวโรมันเนี่ย มาเขาบอกเขาสันนิษฐานนะว่าเป็นชาวโรมันมาแบบ บุกทำลายในช่วงศตวรรษที่2แต่ว่ามันยังเป็น ซากเหมือนบ้านเรานะเหมือนอยุธยาคิดง่ายๆเหมือนอยุธยาที่เป็นซากยังมีเหลือซากอยู่นี่แหละแต่ว่าตอนนี้เขาขึ้นเป็นของอันนี้แหละค่ะใต้กระทรวงวัฒนธรรมนี่แหละค่ะกระทรวงวัฒนธรรมดูแล เขาบอกว่าเสาโลหะปริศนาเนี่ยที่พบในโรมาเนีย ดิฉันเป็นอะไรเนี่ยที่พบในโรมาเนียอยู่บนเนินเขาบาสคา ดวมเน่ในเมืองเพทราเนียม ห่างจากโบราณสถานที่ดิฉันเล่านี่แค่404 เมตรเองนะคะมันจะเสาเนี่ยทำจากโลหะสีดำ แต่ว่าดิฉันไปดูแล้วเนี่ยดิฉันว่าเฮ้ย จากลักษณะรูปภาพเนี่ยถ้าว่าจะบอกว่าคนไปขุดเนี่ย มันขุดยากมากเลยนะคะในบนเนินเขาสูงๆเนี่ยแล้วหินมันอะ ดินของโรมาเนียแล้วว่าหรือว่าบริเวณนั้นนะมันจะเป็นส่วนมากมันจะเป็นหินนะคะ และเวลาจะขุดเนี่ยต้องขุดยากมากก็เลยคิดว่าเอ๊ะ จะบอกว่าคนทำมันก็กระไรอยู่แต่ว่าในทีวีของโรมาเนียนะออกข่าวแล้วนะคะบอกว่า น่าจะเป็นคนทำ แฟนบอกว่าน่าจะเป็นคนทำแต่ดิฉันว่าเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าวะ ก็คือหรือว่าออกตัวไปก่อนว่า ไม่ใช่ของจริงนะไม่ใช่ที่มาจากยูทาห์นะเป็นเหมือนคนทำขึ้นมาซะมากกว่า อะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าเขาก็บอกว่าโรเมเนียเร่งสืบหาใครนำเสาโลหะปริศนารูปสามเหลี่ยมเนี่ยมาตั้งในเขตนี้ในตั้งเขตในโบราณสถานเขาเพราะว่าเขาบอกว่าการที่ใครจะไปตั้งอะไรในเขตโบราณสถานเนี่ยจะต้องขออนุญาตจากทางเขาก่อนทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะคือไม่ใช่ว่าสามารถจะเข้าไปทำอะไรก็ได้เลยในเขตนั้นเพราะว่าเป็นเขตที่เขาคุมอยู่ที่เขาดูแลอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ แต่ดิฉันคิดว่า เอาง่ายๆ ดิฉันถ้าถามเรื่อง มนุษย์ต่างดาวถามว่ามันดิฉันเชื่อไหมดิฉันเชื่อนะเพราะว่า ดิฉันไม่ได้มาเล่าให้ฟังเพราะว่าไม่ได้คิดว่ามัน ไม่ได้ไม่ใช่สาระสำคัญนะเนาะก่อนที่จะมีคนมาถามเรื่องนี้ดิฉันน่ะ อันนี้ฟังสนุกเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะคะ ก่อนที่คนจะมาถามเรื่องเสายูทาห์เนี่ย ก่อนนั้นประมาณสัก2 อาทิตย์ดิฉันน่ะฝันเห็นเขา แบบเห็นรูปยานเลยนะคะเห็นรูปยานเห็นแล้วก็มียานแม่นะใหญ่มากสีดำแบนๆนะแล้วก็จะมี ใต้ท้องยานเนี่ยค่ะมันจะมีหลายช่องมากที่สามารถยืดออกมาเป็นตัวยานเล็กได้ และทีเนี้ย เหมือนเขาน่ะเอาอะไรมาไว้เหมือนเขามาอะไรไม่รู้อะแต่ว่าดิฉันน่ะได้กับเขาน่ะได้แบบ เขาได้ให้อะไรสิ่งหนึ่งดิฉันมาแต่ดิฉันไม่เล่าให้ฟังนะคะไม่อยากให้คิดว่ามันอะไรยังไงคิดแค่ว่าฟังสนุกสนุกก็เลยคิดว่าเอ๊ะทำไมเราถึงฝันแบบนี้ แต่ว่า เมื่อมีคนมาเล่าสิ่งนี้ให้ฟังก็เลยบอกว่า ว่าหรือว่ามันเกี่ยวข้องกับที่เราฝันหรือเปล่าว่าแสดงว่าเราฝันเนี่ย มันเลื่อนลอยหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแต่ว่าที่เราไม่อยากมาเน้นเรื่องของเขาเนี่ยเพราะว่า เราคิดว่าเขาไกลเราแค่ว่าเอาแค่ดูใจตัวเองก็พอแล้ว <laughs> คือ อยู่ในโลกมนุษย์ทุกวันนี้ก็แบบ เหนื่อยกายเหนื่อยใจอ่ะเอาง่ายๆเราก็เลยอยากเน้นว่าเนี่ยมาให้ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ภาวนาดูกายดูใจของตัวเองก่อนไหมแบบให้มันมีความสงบสุขก่อนที่เราจะไปดู โลกอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย ในพระไตรปิฎกใช่ไหมคะที่ท่านบอกว่า เขาพระเมสุเมรุราชหรือเปล่าคะที่สี่ทิศเนี่ยจะมีมนุษย์อยู่ต่างกันมีโลกอยู่ต่างกันและทีเนี้ยหน้าตาของแต่คนละโลกก็ไม่เหมือนกันของเราเนี่ยชมพูทวีปก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้อายุเท่านี้ อยู่ได้ด้วยกัน เราทำบุญมาไม่เยอะเราก็ได้มาเกิดในเนี่ยชมพูทวีปอายุก็จะน้อย100 กว่าปีแต่ว่าอีก ทิศหนึ่งของเขาพระสุเมรุราชก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งแล้วเขาจะทำบุญแบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ยอายุเขาก็จะ500ปีอีกมุมนึงก็จะเป็นประมาณเป็นพันปีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยววันหลังจะมาไปอ่านข้อมูลจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ขนาดพระไตรปิฎกท่านก็มีเขียนไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยว่าท้าถามว่าเรื่องโลกอื่นที่ไม่ใช่ในกาแล็กซี่ของเราเนี่ยมีไหมดิฉันนะเชื่อว่ามีแต่ว่ามันไกลก็เลยไม่ได้เน้นตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็นี่ราคาที่ถามมานะคะที่บอกว่ามันจริงไหม ส่วนตัวก็อยู่ก้ำกึ่งนะแต่แฟนบอกว่าไม่จริงแต่ดิฉันอยู่ก้ำกึ่งว่าเฮ้ยถ้าไม่จริงแล้วจะมีใครทำแต่แฟนบอกว่าเหมือนลักษณะเหมือนคนเชื่อมน่ะเหล็กมันเหมือนมีคนเชื่อมนะคะเขาบอกงี้นะคะ ว่าเหมือนมันเป็นรอยเชื่อมอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ได้ไปดูตัวจริงนะเราก็ไม่กล้าฟันธงว่า เป็นที่คนทำขึ้นมาหรือว่าเป็นอย่างอื่นทำขึ้นมาอะไรเงี้ย ประมาณนั้นแหละค่ะ โอเคเนาะ เดี๋ยวถ้าไปดูแล้วนะคะดิฉันตั้งจิตแล้วว่าขอให้ถ้าเป็นจริงแล้ว สัมพันธ์กันขอให้ดิฉันได้ไปดูณที่ที่นั้นดูณสถานที่ที่จริงอะไรอย่างเงี้ยดูเสาที่มาตั้งจริงๆ ที่ภาคเหนือของโรมาเนียเนี่ยว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะคะ ก็ถ้าไปดูแล้วจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามันจริงไหมมัน ห <laughs> รือว่ามันแค่แบบคนทำขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค เดี๋ยวเล่าเรื่องของ โอ้ยนี่ไปอ่านข่าวมาค่ะเดี๋ยวเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ที่หลวงตาบอกอยากให้คนปฏิบัติธรรมให้คนสวดมนต์ภาวนาเพื่อให้อยู่กับ เพื่อให้จิตของเรามีความสงบมีความร่มเย็นมีความเนี่ย แบบเบนปัญหานี้เป็นเนี่ยดิฉันไปเจอข่าวของ การของญี่ปุ่นนะคะเขาบอกว่าเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยตุลาคมปีนี้ละค่ะ ญี่ปุ่นเนี่ยมีคนสถิติคนลาโลกน่ะทำตัวเองนะคะลาโลกเนี่ย 2,153 คนเขาบอกว่า มันเยอะกว่าโควิดทั้งปีคนเสียชีวิตจากโควิดทั้งปีเลยของ คนเสียชีวิตจากโควิดเนี่ยจะน่าจะ 2,000 นิดๆน่ะ และทีเนี้ยเขาบอกว่าการสถิติการเสียชีวิตของคนที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือมันเป็นมานานแล้วญี่ปุ่นเนี่ยติดอันดับในการลาโลกด้วยนะคะในการทำร้ายตัวเองแล้วลาโลกไปก่อนวัยเนี่ยเยอะติดอันดับเลยแหละติดอันดับของโลก แต่ว่า ตุลาที่ผ่านมานี่มันเยอะรู้สึกว่ามันเยอะมากแล้วจะเป็นเฉพาะผู้หญิงแล้วก็จะเป็นเด็กวัยรุ่นเขาบอกว่าเพราะว่าในช่วงโควิดเนี่ยสถานการณ์เนี่ย คนที่ตกงานในส่วนมากจะเป็น ในด้านบริการในด้านพวกท่องเที่ยวโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นผู้หญิงซะส่วนมาก แล้วก็มีเด็กที่ติดที่ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วเกิดความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยบอกว่า ก็เลยจะเป็นผู้หญิงซะส่วนมากตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยที่เสียชีวิต 2,000 กว่าเนี่ยค่ะ 2,001 เนี่ย และทีเนี้ยเขาบอกว่าในภาวะของสังคมญี่ปุ่นเนี่ยมันเกิดการแข่งขันกันสูงมากเลย เรียนก็แข่งขันนะคะเรียนก็เกิดการแข่งขันกันสูง แล้วก็ยิ่งอยู่ในวัยทำงานเนี่ยเขาบอกว่าจะยิ่งเกิดการแข่งขันสูงมากเพราะว่าสังคมของญี่ปุ่นเขาจะไม่ใช่ประมาณว่า 5 โมงเย็นเลิกงานแล้วก็กลับบ้านแล้วเขาจะทำไปจนถึง overtime นะคือ 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่มอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือ ในการแบบสร้างผลงานคือสังคมมันบีบคั้นนะคุณถ้าสมมติว่าเราไม่ทำเราจะเป็นอะไรที่แปลกมากเลยแล้วเราจะเป็นอะไรที่เหมือนเขาจะมองว่าเราไม่ทุ่มเทให้กับงาน คือเราไม่สามารถว่าเฮ้ย จริงๆแล้วก็ไม่มีใครอยากทำเยอะขนาดนั้นหรอกเอาง่ายๆแต่ว่าสังคมมันบีบให้เราเป็นอยู่ในกรอบแบบเนี้ย เราก็เลยต้องทำตาม มันเครียดเขาบอกว่าขนาดพ่อแม่เนี่ยเครียดมาจากทำงานเนี่ยที่ทำงานเนี่ยลูกเนี่ยไม่สามารถมาปรึกษาพ่อแม่ได้นะเพราะว่าพ่อแม่ก็เครียดอยู่แล้วอะไรเงี้ย และทีเนี้ยเขาบอกว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาหรือเปล่า เขาบอกว่าเด็ก5 ขวบโทรไปกรมสุขภาพจิตแบบปรึกษา ว่าแบบ ตัวเองเครียดแบบนั้นอะไรเงี้ย5 ขวบนะคะคิดดู5 ขวบ เนี่ยแสดงว่าในสังคมเขาแบบมันมีมุมมืดเอาง่ายๆคือบางทีเราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ ที่เราอยู่แบบนี้จริงๆแล้วมันไม่ปกติสำหรับ คนที่อยู่ที่อื่นที่เขามองเข้ามานะคะ นั่นแหละ เขาก็เลยบอกว่า สถิติมันก็จะสูงมันมีปริมาณสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นจริงๆแล้วเนี่ย จะบอกว่าคนเราแบบในยุคนี้น่ะ ไม่ได้ว่าเขานะคะหมายถึงที่อื่นด้วยแหละ คือ ไม่ได้ศึกษาไม่ได้มองข้าม ศาสนานะง่ายๆไม่ใช่เฉพาะศาสนาเรานะที่อื่นก็เป็นของยุโรปก็เป็นดิฉันก็สังเกตเห็นคนส่วนมากก็ไม่ค่อยเข้าโบสถ์ไม่ค่อยอะไรกัน แต่ว่าถ้าไม่เข้าโบสถ์ ก็ ปฏิบัติที่บ้านหรือเป็นคนดีก็โอเคอีกเรื่องนึงนะคะคือเราไม่จำเป็นต้องไปโบสถ์อย่างเดียวที่เราถึงจะดีหรือว่าเราไม่จำเป็นต้องไปวัดอย่างเดียวเราถึงเป็นคนดีใช่ไหมคะ เราปฏิบัติที่ไหนก็ได้ขอให้เป็นคนดีใจจิตใจดีอะไรประมาณเนี้ย และทีเนี้ยเขาบอกว่าสถิติของญี่ปุ่นมันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากสภาพสังคมที่อยู่ เนี่ยก็เลยบอกว่านะบ้านเราก็เป็นนะพูดถึงอย่าว่าแต่บ้านอื่นเลย <laughs> บ้านเราก็เป็นมันอยู่ในถ้าอยู่ในสังคมที่มันกดดันมากๆมัน อนาคตน่ะมันจะบีบขึ้นบีบขึ้นคนก็จะไม่ค่อยเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษจะไม่ค่อยมี ชีวิตที่จะมีความสุขจากข้างในมันไม่ค่อยมีอะค่ะมันมองไปข้างนอกเพราะว่าเราลืมมาปฏิบัติลืม มองอะลืมมองลืมคิดว่า ศาสนานี่แหละเป็นตัวที่ดีที่สุดในการแบบทำให้จิตใจมันมีความสุขทำให้จิตใจมัน ปลงได้หรือว่ามองตามความเป็นจริงของโลกหรือคือเข้าใจเอาง่ายๆแบบตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้ประมาณเนี้ย <laughs> คือมันทำแหละทำเพื่ออยู่ยังชีพทำไปเรื่อยๆคือไม่ต้องไปบีบคั้นตัวเองมากไม่ต้องคิดว่าฉันจะต้องรวยขนาดนั้นขนาดนี้ฉันต้องมีขนาดนั้นฉันถึงจะมีความสุขจริงๆแล้วมันไม่ใช่อันนั้นเป็นปัจจัยภายนอกจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ยมีความสุขอะไรเงี้ยถ้าอยู่ข้างในมีความสุขแล้วอยู่ไหนก็สุขนะคะต่อให้แบบ ไม่มีเท่าคนอื่นแล้วก็มีความสุขนะไม่รู้สิดิฉันคิดแบบนั้นนะถ้าเรา ใครปฏิบัติอยู่ไปพิจารณาข้างในนะคะ <laughs> ไปพิจารณาดูว่าเฮ้ยฉันมีความสุขจริงเปล่าว่าฉันมีเงินระดับนี้ฉันมีความสุขไหม ฉัน เย็นไหมฉันเบาไหมฉัน มีจิตใจฉันนี่เปลี่ยนไปยังไงบ้างไหม ถ้าใครที่เริ่มปฏิบัติแล้วทุกข์เยอะๆเนี่ยเขาจะเห็นเยอะมากเลยว่าเขาเปลี่ยนไป หรือว่าเขาแบบ ไปในทางที่ดีขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละค่ะจริงๆแล้วปัจจัยภายนอกน่ะมันเป็นแค่ส่วนประกอบนิดนิดหน่อยมากเลยถ้าจิตเราไม่มีสุขเราอยู่ไหนเราก็ไม่สุขต่อให้เรามีเงินเยอะขนาดไหน จิตเราวุ่นวายสับสนจิตเรา อยากมีอยากเป็นอยากได้คือไม่เคยปลงเลยไม่เคยวางเลยเนี่ยมันจะไม่เคยพอเลยค่ะไปอยู่ที่ไหนมุมใดของโลกมันก็ไม่พอเนาะ นั่นแหละ ก็เลยอยากให้หลายๆคนที่ฟังเรานะคะแบบ อยากให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขอยากให้ปฏิบัติด้วยแล้วก็เอาไป ปฏิบัติด้วยทางธรรมด้วยอยู่ในสังคมโลกด้วยอยู่ในสังคมการทำงานครอบครัวเนี่ยมันจะสุขไปหมดเลยมันจะมีปัญหาเข้ามาแหละแต่มันจะไม่ไปจับ มันจะแค่แบบ มองแล้วหาทางแก้ปัญหาแล้วก็ปลงประมาณเนี้ย โอเคเนาะเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพูดยังไม่จบเลยค่ะเขาบอกว่าชั่วโมงการทำงานแรงกดดันในโรงเรียนความรู้สึกแปลกแยกและก็วัฒนธรรมที่เคร่งครัดของญี่ปุ่นทำให้คนในประเทศเขาเกิดความรู้สึกเครียดมันเครียดไปหมดน่ะคือมันไม่มี อะไรที่มันตึงมันจะเครียดนะคะต่อให้ไม่ใช่เขาก็ตามให้เรานี่แหละคิดถึงตัวเราอะไรที่เราเป๊ะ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 มากเนี่ยมันจะเครียดมันจะไม่มีอะไรที่ตรงกลางเลยมันจะ อะไรที่ยานมากก็ไม่ดีอีกฉะนั้นเหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านสอนนะคะทางสายกลางนะคะนั่นแหละทำให้ชีวิตมันมีความสุขเนาะปรับดูนะคะถ้าใครยานมากก็ปรับขึ้นมาถ้าใครตึงมากก็ปรับลงมาเนาะ นี่แหละ จริงๆแล้วถ้าเราอยู่ในสังคมแบบนั้นเราก็แบบฟังแล้วเราก็แบบ ทุกข์ใจเหมือนกันนะคะพูดถึงว่าเราไม่อยากเป็นแบบนั้นก็ทำไม่ได้แหละเพราะว่า เราจะรู้สึกแปลกแยกคนอื่นเขาจะมองเราในอีกลักษณะแบบนึงเลย เพราะว่ามีผู้หญิงคนนึงเขาเคยอยู่อเมริกาแต่ว่าเขากลับมาอยู่ญี่ปุ่นเขาบอกว่าเขาเครียดมากเขาจะไปปรึกษาจิตแพทย์นี่กลายเป็น ว่าเป็นเรื่องประหลาดไปเลยเพราะว่าคนในสังคมเขา จะไม่เปิด ว่าตัวเองเป็นยังไงเหมือนประมาณว่าจะเวลามีปัญหาเนี่ยการไปปรึกษาจิตแพทย์เนี่ยเหมือนคนไทยล่ะค่ะคิดว่าปรึกษาจิตแพทย์คือโรคจิตหรือเปล่าว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วหาที่ระบายนะเอาง่ายๆนะคะหาที่ระบายหาที่แบบปรึกษาว่าเอ้ยเนี่ยฉันอยู่ในสังคมหรืออยู่ในภาวะแบบเนี้ยฉันควรทำยังไงอะไรเงี้ย เหมือนพี่คนนึงเล่าแหละค่ะ พี่เขาเคยไปปรึกษาจิตแพทย์ก็แนะนำแบบนั้นแบบนี้มันไม่ใช่โจทย์แกบอกว่ามันไม่ใช่โจทย์ไม่ใช่คำตอบที่แกต้องการหลังจากที่แกมาปฏิบัติธรรม ความสุขทางใจมันเริ่มขึ้น ปัญหาที่มีอยู่มันคลายออกไปเนี่ยคือโจทย์ที่เขาหา จริงๆแล้วใจเราอ่ะต้องเย็นก่อนต้องนิ่งเป็นก่อนต้องเบนหนีกระแสที่ไม่ดีเป็นก่อนแล้วทีเนี้ยมันจะเริ่มมีปัญญาเกิดขึ้นมาในการที่จะแก้ปัญหาในสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันหนักๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าตอนนั้นจิตเราไม่นิ่งใจเราไม่นิ่งคิดยังไงมันก็คิดไม่ออกนะคะมันยิ่งเป็นการสุ่มเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วไปดูข่าวมานะคะวันนั้นเขาบอกว่าวันที่อะไรนะเนี่ย วันเสาร์หรือวันอาทิตย์เนี่ยภูเขาไฟที่อินโดนีเซียปะทุค่ะ เห็นที่เขาถ่ายคลิปนะคะเด็กแบบวิ่งกันวุ่นวายเลยเนี่ย เขาบอกว่าประเทศอินโดนีเซียมันอยู่ในเขตวงแหวนนะคะเขตวงแหวนที่อยู่รอยต่อของโลกนะคะทีนี้มันก็จะมีแผ่นดินไหวบ่อยภูเขาไฟระเบิดบ่อยอะไรอย่างเงี้ย คิดดิฉันดูข่าวดูภาพวันนั้นแล้วรู้สึกคิดถึงไอ้บอมเบย์อะไรของอิตาลีเลยที่แบบภูเขาไฟใหญ่ๆมันระเบิดแล้วทีเนี้ย ไอ้ ขี้เถ้าอ่ะเขาเรียกขี้เถ้าไม่ใช่ไอ เถ้าของ ภูเขาไฟที่มันระเบิดขึ้นน่ะมันแผ่กระจายไปหลายกิโลเมตรมากเลยนะตาม แผ่ไปถึงเมืองคนก็แบบกลายเป็นขี้เถ้าไปเลยแบบฟึบไปเลยคือความร้อนมัน เยอะมากนะคะเอาง่ายๆความร้อนมันเยอะมากหญ้านี่ไหม้หมดเลยเมืองนั้นทั้งเมืองกลายเป็นเมืองร้างที่เราเคยเล่าให้ฟังก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ยภัยธรรมชาติ ไฟป่าออสเตรเลียเขาบอกว่าเกิดมาเกิน6สัปดาห์แล้วคือยังดับไม่ได้เลยในเกาะเกาะหนึ่งนะคะเกาะ เฟรเซอร์มั้งที่อยู่ทางตอนใต้ของควีนแลนด์ของออสเตรเลีย อันนี้ยกมาให้ดูเฉยๆนะคะว่ามันเป็นภัยธรรมชาติแล้วทีนี้เขาบอกว่าเมื่อมันเกิด6สัปดาห์แล้วมันยังระงับไม่ได้เนี่ย เขาใช้น้ำนะคะ เฮลิคอปเตอร์เอาน้ำไป 250,000 ลิตรและก็ยังดับไม่ได้อยู่ก็เลยเกิดไอความร้อนขึ้นมา ไอความร้อนขึ้นมาตอนนี้โรมาเนียอยู่เกาะเอ้ยไม่ใช่โรมาเนียออสเตรเลียเห็นเขาไปเล่นน้ำอะไรกันเขาบอกว่า ร้อนประมาณ40องศานะคะเขาบอกว่าเป็นประวัติการเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยภัยธรรมชาติรุนแรงมากเลยคือมนุษย์เรานะตัวเล็กมากเลยเนาะถ้าเทียบกับภัยธรรมชาติ โอเคค่ะ มาเล่าให้ฟังนะคะอะไรที่แบบเราเห็นว่ามัน น่าสนใจเนาะ เรื่องของคนทางบ้านนะคะมาฟังเรื่องของคนทางบ้านละกัน มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่า เนี่ยพี่ท่านเนี้ยสวดพระคาถามาตั้งแต่ พี่ท่านเนี้ยสวดมาคาถามาตอนเนี้ยน่ะ9 เดือนเต็มแล้วเขาบอกเงี้ย ฟังเรื่องของญาติธรรมอื่นๆมาตัวเองก็สวดจนติดในจิตได้ละ เขาบอกว่าปรากฏการณ์ที่เกิดกับเขาเนี่ยคือเสียงสวดไปแล้วในเสียงเปลี่ยนเป็นคนแก่ อันนี้ step นะคะเป็น step ของเขาแล้วก็สวดไปแล้วสะอื้นไปร้องไห้ไปก็มี ไม่นานมานี้เห็นแสงสีทองแบบวิ่งผ่านสายตาเราเป็นประกายวับวับ และทีเนี้ย ก่อนเวลาจะสวดนะคะก่อนเวลาจะสวดเนี่ยดิฉันเคยเล่าให้ฟัง